ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรมสามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย สามประการเหล่าไหนเล่า สามประการคือ โลภะ คือความโลภ เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โทสะ คือความคิดประทุษร้าย เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โมหะ คือความหลง เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหัก ที่ไม่เน่า ที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เม็ดดี เก็บงำไว้ดี อันบุคคลหว่านไปแล้ว ในพื้นที่ซึ่งมีปริกรรม อันกระทำดีแล้วในเนื้อนาดี อันหนึ่ง สายฝนที่ตกต้องตามฤดูกาล ภิกษุทั้งหลาย เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้น จะพึงถือซึ่งความเจริญงอกงาม ไพบูลย์โดยแน่นอนฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นคือ กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะ เกิดจากโลภะ มีโลภะเป็นเหตุ มีโลภะเป็นสมุทัย อันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรมคือทันควัน หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าเป็นไปอย่างอปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีกก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโทสะ เกิดจากโทสะ มีโทสะเป็นเหตุ มีโทสะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอปริยายะก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำด้วยโมหะ เกิดจากโมหะ มีโมหะเป็นเหตุ มีโมหะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอปริยายะก็ตาม ภิกษุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แล เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย